ถ้าบ้านคุณถูกธนาคารฟ้อง แล้วก็ไปบังคับคดีขายทอดตลาด ถ้ามีคนอยากจะไปประมูลบ้านคุณเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าไปกักเขา อย่าไปขู่เขา เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปกักเขาไปขู่เขาไม่ให้เขามาดูบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ยอมเจรจาเขาเผื่อเขาอยากจะไปประมูลซื้อบ้านจากคุณ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยากจะไปประมูลซื้อบ้านของคุณจริงเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือธนาคารเขาจะประมูลกลับไปนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับธนาคารเนี่ยเขาจะรอราคาการประมูลเนี่ยลดต่ำลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะฮะราคามันจะต่ำลงจนถึง 70%จากราคาประเมินของกรมบังคับคดี โดยส่วนใหญ่นะฮะธนาคารเขาจะเข้าไปซื้อในราคาที่ลดลงจนเหลือ 70%พอประมูลซื้อกลับไปนะฮะแปลว่ามันไม่มีคนเข้าแข่งราคากับธนาคารเลย ธนาคารเขาก็จะได้ราคาถูกที่สุด และผมจะบอกนะฮะว่าถึงจะไม่มีใครไปประมูลซื้อบ้านคุณนะสุดท้ายธนาคารเขาก็จะประมูลกลับไปนั่นเอง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับธนาคารเนี่ยเขามืออาชีพอยู่แล้วเขามีทีมขับไล่มีทีมเจรจาเพื่อให้คุณออกจากบ้าน สุดท้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะถูกขายบ้านไปในราคาที่ต่ำโดยธนาคารซื้อกลับไป ยังไม่พอฮะธนาคารเขาก็จะขับไล่คุณออกจากบ้านอยู่ดีนั่นเองครับทางที่ดีนะครับถ้าว่ามีคนเนี่ยสนใจไปประมูลบ้านคุณเนี่ยคุณก็ลองเจรจาดูกับเขาก่อนเผื่อเขาอาจจะไปประมูลซื้อในราคาที่สูงกว่าธนาคารซื้อทำให้หนี้จากธนาคารเนี่ยลดลงไปอีกนั่นเองครับ